เอาโอเคครับในพอดแคสต์ episode นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่ามี4อย่างนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะสอบไม่ผ่านนะครับก็สำหรับพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมเห็นว่าหลายคนเนี่ยที่เรียนกฎหมายนะครับที่เป็นเด็กนิตินะครับเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่เนี่ย จะชอบกังวลใช่ไหมนะครับกังวลว่าเฮ้ยที่เราอ่านหนังสือไปในแต่ละวันในแต่ละเทอมเนี่ยนะครับถึงเวลาสอบแล้วเรากังวลว่าเราจะสอบไม่ผ่านกังวลว่าเราจะอ่านหนังสือไม่ทันบ้างกังวลว่าถึงเวลาไปทำข้อสอบแล้วจะทำข้อสอบไม่ได้กังวลว่าข้อสอบที่จะออกเนี่ยกลัวจะออกไม่ตรงกับที่เราเตรียมตัวไปนะครับอะไรประมาณเนี้ยคือง่ายๆคือกังวลว่าตัวเองจะสอบไม่ผ่านนะครับไอ้ความกังวลเหล่านี้ผมบอกตามตรงว่าโคตรทำให้เราเสียสมาธิในการอ่านหนังสือโคตรทำให้เราเสียสมาธิในการเรียนในการทำอะไรแต่ละวันเลยจริงไหมความกังวลเหล่านี้บางทีมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยด้วยซ้ำแต่มันกลับทำให้เราแบบเสียโฟกัสในการอ่านหนังสือมากขึ้นนะครับเพราะนั้นในพอดแคสต์ episode นี้ผมก็เลยจะมาทลายความกังวลเหล่านั้นลงดีกว่านะครับเพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะโฟกัสในปัจจุบันได้โฟกัสในสิ่งที่ต้องทำได้แล้วก็ลุยทำมันเลยเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองดูในพอดแคสต์ episode นี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมี4อย่างนี้นะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าจะสอบไม่ผ่านนะครับโอกาสสอบผ่านคือแทบจะ 100% ถ้าทุกคนมี4อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนฟังพอดแคสต์ไปแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยกูไม่มีสักอย่างนึงเลยว่ะนะครับอันนี้ก็ลองปรับให้ตัวเองมีดูนะครับเพื่อทำให้ตัวเองแบบว่าเอ้ยคลายกังวลไม่ได้ว่าจะสอบไม่ผ่านแต่ถ้าฟังแล้วไม่มีต้องไปปรับนะครับแต่ถ้าไม่มีแล้วไม่ปรับนะครับ โอกาสสอบผ่านก็จะน้อยนั่นเองนะครับโอเคไหม นะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่า4อย่างเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเราเนี่ยยังคงเข้าเรียนอยู่ตลอดนะครับ การเข้าเรียนที่นี้หมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นการเข้าเรียนนะครับที่มหาลัยนะครับหรือการฟังคำบรรยายฟังถ่ายทอดสดฟังย้อนหลังนะครับเรายังมีการแบบเรียนอย่างสม่ำเสมออยู่นะครับถ้าเรายังเรียนอย่างสม่ำเสมออยู่มาตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงตอนนี้ ไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวเองสอบไม่ผ่านโอกาสสอบผ่านมีน้อยมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะผมเคยบอกไปหลายรอบว่าข้อสอบมันอยู่ในคำบรรยายของอาจารย์เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนเรียนมาตลอดนะครับและทำความเข้าใจในการเรียนมาตลอดแล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวเองสอบไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดว่า เราเช็คแล้วเฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ยกูเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้างทุกวันนี้กูก็ เรียนบ้างไม่เรียนบ้างหรือที่ผ่านมากูแทบไม่เรียนเลยแล้วเพิ่งมาเรียนปัจจุบันเนี้ยอ่ะ อันเนี้ยค่อยน่าคิดแล้วค่อยน่ากังวลแล้วว่าเฮ้ยชิบหายแล้วจะรอดไหมนะครับถ้าทุกคนยังไม่สม่ำเสมอในการเรียนไปทำให้ตัวเองสม่ำเสมอซะโอเคไหมในการเข้าฟังคำบรรยายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นย้อนหลังถ่ายทอดหรือว่าไปเรียนที่มหาลัยเนี่ยทำให้สม่ำเสมอซะโอเคไหมนะครับพอสม่ำเสมอได้ความกังวลตรงนี้จะหายไปเลยโอเคไหมครับนะอ่ะอันนี้จะเป็นข้อแรกนะครับข้อที่2นะครับก็คือเราเนี่ยยังคงอ่านหนังสืออยู่ทุกวันอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเรายังอ่านหนังสืออยู่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะสอบไม่ผ่านถ้าแบบที่ผ่านมาอุ๊ยวางแผนอย่างดีนะครับแล้วมีการอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันมาตลอดยันถึงวันนี้ แล้วยังรู้สึกกังวลอยู่ว่าเฮ้ยกลัวจะสอบไม่ผ่านนะครับผมจะบอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับอ่านมาขนาดนี้จะกังวลทำไมนะครับจริงไหมแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเช็คแล้ว ที่ผ่านมากูไม่ได้อ่านอะไรเลยนะครับหรือแบบอ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะครับบางวันอยากอ่านก็อ่านบางวันไม่อยากอ่านก็ไม่อ่านหรืออ่านและอ่านทุกวันแหละแต่อ่านนิดนึงคืออ่านแบบน้อยมากต่อวันอ่านวันละหน้าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ค่อยกังวลว่าแบบเฮ้ยเราจะมีความรู้พอที่จะไปสอบไหมวะ ค่อยกังวลโอเคไหมนะครับแต่ถ้าใครที่อ่านมาตลอดไม่ต้องกังวลเลยโอเคไหมครับนะถ้าใครไม่อ่านนะ ไปทำให้ตัวเองสม่ำเสมอซะณวันนี้ยังทันโอเคไหมณวันนี้ยังทันไปทำให้ตัวสม่ำเสมออย่างน้อยมันดีกว่า เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆยันวันสอบโอเคไหมเหลือเวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไปทำให้ตัวสม่ำเสมอซะโอเคไหมอย่างน้อยก็จะมีโอกาสสอบผ่านแล้ววะนะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อที่2แบบ basic basic เลยก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือนั่นเองนะครับต่อมาอย่างที่3นะครับก็คือเรื่องของความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าสำคัญมากแทบจะมากที่สุด เพราะว่าถ้าเราฟังคำบรรยายมาตลอดก็จริงนะครับสม่ำเสมอก็จริงอ่านหนังสือแบบสม่ำเสมอก็จริงแต่พอถามตัวเองว่าเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างเราเข้าใจอะไรไปแล้วบ้างตอบไม่ได้คือไม่เข้าใจนะครับแบบนี้คือยากมากนะที่จะสอบผ่านเพราะฉะนั้น อย่างที่3คือผมอยากให้ทุกคนลองเช็คความเข้าใจของตัวเองดูว่าโอเคลองเปิดเลคเชอร์ดูดิสมมติเรียนมาตลอดใช่ไหมลองเปิดเลคเชอร์ดูดิลองทบทวนสิเข้าใจมันหมดหรือเปล่าที่เรียนมานะครับหนังสือที่อ่านมาเอาอ่านถึงไหนแล้วลองเปิดย้อนกลับไปสิว่าไอ้เนื้อหาที่อ่านผ่านมาแล้วเนี่ย เข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนรู้หรือเปล่าว่าตัวเองกำลังอ่านอะไรอยู่ณตอนนี้แล้วรู้หรือเปล่าว่าตัวเองอ่านอะไรมาแล้วบ้าง นี่คือการเช็คความเข้าใจของตัวเองโอเคไหมครับ ถ้าทุกคนเช็คแล้วเฮ้ยเข้าใจหมดเว้ยเฮ้ยตามทันมาตลอดเลยเว้ยคำบรรยายก็ตามทันเข้าใจหมดหนังสือที่อ่านมาก็รู้ว่าอ่านอะไรไปแล้วบ้างเข้าใจหมดนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะสอบไม่ผ่าน โอกาสสอบผ่านแทบจะ 100% โอเคไหมถ้าเข้าใจเนื้อหาขนาดนี้โอกาสสอบผ่านแทบจะ 100% แต่ยังไม่ร้อยนะแต่แทบ 100% ละ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครกังวลไม่ได้แต่ถ้าใครที่โอ้โหแม่งเช็คแล้ว กูยังงงอยู่เลยกูอ่านอะไรอยู่แล้วแบบที่ผ่านมาเรียนอะไรไปแล้วบ้างวะยังงงอยู่เลย อันนี้มีปัญหาแล้วนะครับอันนี้จะมีปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเช็คแล้วมันเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับลองย้อนกลับไปดูดิว่า เราเรียนอะไรไปแล้วบ้างไปทำเข้าใจเนื้อหาตรงนั้นซะไม่เข้าใจตรงไหนรีบไปทำความเข้าใจนะครับซึ่งวิธีการไปทำความเข้าใจคือทุกคนไปเปิดเลคเชอร์ย้อนไปเปิดหนังสือที่ตัวเองอ่านมาแล้วย้อนนะครับแล้วลองดูดิว่าเฮ้ยเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างครับเราอ่านหนังสืออะไรไปแล้วบ้างไม่เข้าใจตรงไหนลองอ่านตรงนั้นซ้ำแล้วทำให้ตัวเองเข้าใจซะโอเคไหมจนถึงปัจจุบันให้ได้จนถึงปัจจุบันที่ตัวเองอ่านอยู่ให้ได้จนถึงปัจจุบันที่ตัวเองเรียนอยู่ให้ได้ทำความเข้าใจให้หมดตั้งแต่แรกโอเคไหมผมเคยบอกไปหลายรอบว่าเวลาฟังคำบรรยายเวลาเรียนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทบทวนเลคเชอร์ของครั้งก่อนก่อนที่จะเรียนครั้งต่อไปเสมอ เราได้รู้ว่าเราเรียนอะไรมาแล้วบ้างนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนแบบเรียนไปเรื่อยอะเรียนจดเลคเชอร์ไปเรียนไปเรื่อยเรียนไปเรื่อยแล้วไม่ได้มีการแบบว่าเฮ้ย ย้อนหลังทบทวนเลยนะครับสุดท้ายทุกคนจะลืมไอ้ที่เรียนครั้งแรกๆมันจะลืมนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเรียนครั้งที่2อ่ะสมมติอันนี้ฟังคำบรรยายเทปแรกใช่ไหมครับแล้วจะต้องไปฟังคำบรรยายเทป2นะครับก่อนที่จะฟังเทป2อ่ะลองเปิดเลคเชอร์ทวนของเทปแรกก่อนนี้ที่เราเรียนไปแล้วอ่ะว่าเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างในเทปแรกเพื่อที่ทำให้เราไม่ลืมเนื้อหาที่เราเรียนไปแล้วนั่นเองโอเคไหมแล้วถ้าทุกคนไม่ลืม มันก็จะเข้าใจมาได้ตลอดรอดฝั่งนั่นเอง นะครับโอเคไหมครับนะ อ่ะอันนี้เป็นข้อที่3นะครับก็คือลองดูดิว่าเราเข้าใจเนื้อหานั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคไหมอ่ะต่อมานะครับสุดท้ายข้อที่4นะครับ ข้อที่4ก็คือ ข้อสอบเก่า ทำข้อสอบเก่านะครับฝึกทำข้อสอบเก่าแล้วเนี่ยทำได้ไหม เวลาทำเสร็จแล้วปุ๊บดูเฉลย ถูกต้องไหมตัวเองทำได้ไหมถ้าทำข้อสอบเก่าแล้วทำได้โอ้โหผมบอกเลยว่า 100% อ่ะ สอบผ่านแน่นอนแต่จะได้เกรดเท่าไหร่อีกเรื่องนึงแต่โอกาสสอบผ่านมันสูงมาก ถ้ามีครบทุกข้อเลย สูงมากๆนะครับ แทบไม่ต้องกังวลเลยแต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นแบบ 100% หรอกผมก็ไม่ได้กล้าการันตีหรอกว่าเฮ้ยถ้ามี4ข้อนี้ปุ๊บโอกาสสอบผ่าน 100% แน่นอนอาจจะไม่100หรอกอาจสัก 99.9% อ่ะ สอบผ่านแน่นอนแล้วถ้ามีครบ4ข้อนี้มันไม่ใช่แค่สอบผ่านหรอก เผลอๆมันได้ A ได้ B บวกได้เกรดสูงๆแน่นอนนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายข้อที่4ก็คือเรื่องของการฝึกทำข้อสอบเก่าการเช็คตัวเองจากข้อสอบเก่านั่นเองนะครับลองเช็คตัวเองเลยเฮ้ย ข้อสอบเก่าทำได้ไหมทำได้ปุ๊บ คลายกังวลไปเลยใครที่กังวลอยู่เฮ้ยจะสอบผ่านไหมวะข้อสอบจากตรงวะถ้ามีครบ4ข้อนี้เลิกกังวลไปซะแล้วไปโฟกัสกับปัจจุบัน โอเคไหมนะครับแต่ถ้าใครเช็คมาปุ๊บเฮ้ยข้อ4กูทำข้อสอบเก่าแต่ทำไมกูทำไม่ได้วะทำไมกูตอบผิดวะทั้งที่3ข้อแรกก็มีทั้งที่เฮ้ยฟังคำบรรยายกูก็ฟังอยู่ตลอดใช่ไหมครับอ่านหนังสือกูก็อ่านอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เฮ้ยเช็คความเข้าใจของตัวเองแล้วกูก็เข้าใจหมดนี่หว่าแต่ทำไม ฝึกทำข้อสอบเก่าแล้วทำไมตอบผิดธงวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ทุกคนรีบไปเช็คเลยว่าไอ้ที่ตอบผิดอะ ผิดเพราะอะไร เนื้อหาตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับเพราะถ้าทุกคนตอบผิดอะแสดงว่าข้อ3อะทุกคนยังไม่ได้เข้าใจมันทั้งหมดจริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปปรับความเข้าใจดูตรงนี้มันก็จะแก้ง่ายแล้วนะครับ ตอบผิดมาก็ไปเช็คว่าผิดตรงไหนแล้วก็ไปแก้ให้ตัวเองเข้าใจในจุดนั้นนะครับโอเคไหมอันนี้คือข้อที่4นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือเรื่องของการท่องมาตรานะครับการท่องมาตราเนี่ยสาเหตุที่ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าผมมองว่าไอ้3อย่างนะครับ4อย่างก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพูดไปเนี่ยมันสำคัญกว่าการท่องมาตรานั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าทุกคนอยากเช็คเพิ่มอีกข้อหนึ่งอ่ะก็ลองเช็คดูว่าตัวเองเนี่ยได้ท่องมาตรา มากน้อยแค่ไหนทันหรือเปล่าดูดิว่าที่ผ่านมาได้ท่องมาตราครบหรือเปล่า มาตราที่สำคัญที่ควรจะต้องท่อง นะครับถ้ามาตราก็ยังท่องแบบครบหมดแล้วโอ้โห จะกังวลอะไรล่ะนะครับไม่ต้องกังวลแล้วนะครับไปลุยเลยนะครับโฟกัสปัจจุบันแล้วลุยในวันสอบให้เต็มที่นะครับสอบผ่านอยู่แล้วผมใช้แบบนี้เลยหรือถ้าไม่ผ่านมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนั่นแหละนะครับก็ค่อยไปว่ากันแต่ ลดความกังวลไปซะอันนี้ก็ฝากไว้ละกันนะครับสำหรับ4ข้อง่ายๆนะครับ ในการ เช็คตัวเองนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยคลายความกังวล ลงได้หรืออาจจะกังวลหนักกว่าเดิมก็ได้นะสำหรับบางคนที่แบบไม่มีสักข้อนึงเลยอาจจะกังวลหนักกว่าเดิมก็ได้แต่อย่างน้อยมันก็เป็นสัญญาณเตือนเพื่อให้เราปรับปรุงตัวเองนั่นแหละนะครับก็หวังว่านะครับที่ผมให้ไปนะครับทุกคนลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปเช็คดูจริงๆนะแล้วลองเอาไปปรับกับตัวเองจริงๆนะครับมันจะเห็นผลกับทุกตัวทุกคนเองโอเคไหมนะครับอ่ะก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับในช่วงท้ายนะครับก็คือใครที่เรียนคณะนิติศาสตร์อยู่นะครับก็ฝากหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมลำหนึ่งนะครับกับ planner สำหรับนักเรียนกฎหมายนะครับหนังสือ2เล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่เป็นคู่มือในการเรียนคณะนิติศาสตร์นั่นแหละนะครับเป็นคอร์สนะอันนี้เป็นทั้งหนังสือแล้วก็เป็นทั้งคอร์สออนไลน์ด้วยก็คือมีวิดีโออยู่ในหนังสือนี้เป็น QR code สแกนเข้าไปได้นะครับเป็นความลับของเด็กเกียรตินิยมมาแหละก็คือทำไงให้เรียนกฎหมายแล้วได้เกียรตินิยมตั้งแต่วิธีคิดการวางแผนการเรียนตั้งแต่การลงทะเบียนเรียนเลยนะครับรวมถึงการสร้างวินัยต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญกับคณะนิติศาสตร์กับการเรียนนิติศาสตร์อยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะครับส่วน planner สำหรับนักเรียนกฎหมายเอาไว้ checklist การเรียนว่าตัวเองได้ทำไปครบมากน้อยแค่ไหนเอาไปจัดวางตารางสอบตารางเรียน ตารางอ่านหนังสือตารางท่องมาตรานะครับของตัวเองและ checklist ลงในนี้ในทุกๆวันทุกวันมาเปิดเล่มนี้ในการ checklist นะครับ planner ตัวนี้เป็นไฟล์ PDF เท่านั้นนะทุกคนซื้อไปเอาไปปริ้นเองได้นะครับหรือสามารถจด iPad Tablet ได้ข้างในเป็น Hyperlink นะครับกดไปกดมาง่ายนะครับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมนำหนึ่งมีแบบทั้งเป็นเล่มและแบบ e-book นะครับถ้าใครซื้อไปนะครับทุกคนสามารถที่จะเข้ากลุ่มความลับเด็กเกียรตินิยมนำหนึ่งได้เพื่อมาปรึกษาการเรียนรวมถึงถ้าเกิดมีเนื้อหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเรียนที่ผมจะอัปเดตให้ผมจะอัปเดตให้ในกลุ่มนี้โอเคไหมครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมนำหนึ่งกับ planner สำหรับนักกฎหมายนะครับถ้าใครสนใจ2เล่มนี้นะครับก็ดูรายละเอียดได้ในใต้ description นะครับของคลิปนี้นะครับก็ช่องทางการสั่งซื้อก็เหมือนเดิมนะครับ Line @ Facebook นะครับTikTok นะครับแล้วก็ Shopee นะครับผมจะใส่ไว้ในใต้ description นะครับถ้าใครสนใจนะก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ในนั้นเลยเนาะโอเคนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของคอร์สติวนะอันนี้ขอพูดสั้นๆแล้วกันนะครับคอร์สติวออนไลน์นะครับของTiger Rabbit Law นะครับของผมนะตอนนี้นะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากได้คอร์สติวแบบเรียน ที่มหาลัยแล้วไม่เข้าใจอ่านหนังสือเองก็รู้สึกไม่เข้าใจนะครับตอนนี้คอร์สติวมีอยู่2วิชานะครับซึ่งในอนาคตเดี๋ยวผมจะเพิ่มมาให้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคอร์สติวเบื้องต้นก่อนมีอยู่2วิชานะครับก็คือมหาชนนะครับกับ กฎหมายหนี้นะครับ ซึ่งถ้า 2 วิชานี้ถ้าใครเรียนอยู่เรียนไม่เข้าใจนะครับอยากมีคอร์สติวติดไว้ที่สามารถที่จะเป็นคอร์สติวตลอดชีพสอบผ่านไปแล้วก็กลับมาทบทวนได้ตลอดเวลา มีการอัปเดตเนื้อหาเพิ่มเติมให้ ถ้าเกิดว่ากฎหมายแก้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะอยู่กับทุกคนในคอร์สเนี่ยไปตลอดนะครับ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ในใต้ description เลยนะครับอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกคนสามารถที่จะดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ใต้ description นะครับ ก็นะครับฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพอดแคสต์ episode นี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ